มาปิดท้ายกันที่งานแถลงข่าวต้อนรับฤดูร้อนกับเทศกาลข้าวแช่ สืบสานตำนานอาหารไทยสมัยโบราณ และตอกย้ำความเป็นผู้นำเมนูข้าวแช่อันดับหนึ่งของประเทศไทย โดยบริษัท S&P Syndicate จำกัดมหาชนครับ
ข้าวแช่ S&P เมนูฮิตซัมเมอร์นี้ค่ะ เราเข้าสู่เทศกาลหน้าร้อนกันแล้วนะคะเทศกาลข้าวแช่ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มีนาถึง 31 พฤษภาค่ะ ที่มีความพิเศษในปีนี้ของ S&P นะคะ เรามีพรีเมียมเซตค่ะ เป็นเซตที่นำเสนอเมนูข้าวแช่นะคะ คู่กับข้าวเหนียวมะม่วง แล้วก็ปลาแห้งแตงโมค่ะ มีการจัดเป็นเซตพิเศษสวยงาม จัดมาในเซต 3 ชั้นนะคะ ซึ่งสามารถรับประทานได้ 2 ท่านนะคะ ในราคา 385 บาทค่ะ เมนูข้าวแช่นะคะ เหมาะสำหรับเป็นเมนูที่ทานในหน้าร้อนนะคะ เนื่องจากตัวเครื่องเคียงต่างๆนะคะ มีคุณสมบัติที่จะช่วยคลายร้อนนะคะ แล้วรวมถึงตัวข้าวแช่เองนะคะ ข้าวแช่ปีนี้เนี่ยมีข้าวแช่2สีนะคะ เป็นข้าวแช่หอมมะลิ แล้วก็ข้าวแช่อัญชันนะคะ เป็นสีม่วงสวยงามค่ะ ทำให้ทานแล้วสดชื่นสดใสนะคะ ในหน้าร้อนนะคะ ก็ขอเรียนเชิญนะคะ ที่ S&P ทุกสาขาค่ะ 1 ปีมีครั้งเดียวนะคะ ข้าวแช่ S&P 3 เดือนเท่านั้น เรียนเชิญค่ะ